สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกที วันนี้น้องออมสินจะมาแต่งหน้านะคะ ก่อนแรกให้เรานำแป้ง อันนี้นะคะน้องออมสินจะใช้เป็นแป้งอันนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วหลังจากนั้น ให้เรานำอันนี้ นี่ค่ะ นำแป้งเนี่ยค่ะ มาเทใส่แปรงนะคะ แปรงปัดแก้มค่ะ แล้วเราก็นำมาปัดแก้มเบาๆนะคะ เดี๋ยวแป้งหกนะคะ ทาสองรอบเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ให้เรา นำที่ปัดแก้มนะคะ ที่ปัดแก้มน้องออมสินจะเอาเป็น เอิ่ม น้องออมสินจะเอาที่ปัดแก้มคือตัวนี้เลยค่ะ หน้าหน้ามันจะเป็นสีชมพูนะคะ น้องออมสินแต่งหน้าเป็นประจำแล้วแม่น้องออมสินก็แต่งด้วยนะคะ มันก็เลยเป็นบทเร็วนะคะ ปัดตรงมือหน่อย โห แป้งเหลือเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ นำแปรงเนี่ยนะคะ มาจุ่ม ตรงที่ปัดแก้มนะคะ มันจะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ เราจะไม่ใส่เยอะเกินไป ปัดแก้มเลยค่ะ ให้คุณผู้ชมดูใกล้หน่อยนึงนะคะ ว่ามันจะออกสีไหมคะ นี่ค่ะ ใช้ถูขึ้นข้างบนแบบนี้ค่ะ น้องออมสินจะชอบถูขึ้นข้างข้างบนนะคะ มันค่อยสวยค่ะ เราจะถูอีกที เราถูข้างละสองครั้งนะคะ นี่ค่ะ ทำไปเลยค่ะ เร็วๆเลย ช่วยคนดูนะคะ ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะคะว่าจะให้ทาตาด้วยไหมคะ น้องออมสินก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าจะทาหรือไม่ทาดีค่ะ เพราะมันต้องใช้มือนะคะ น้องออมสินไม่มีแปรงค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ มีอันนี้อยู่แต่มันเปื้อนหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรเราก็ทาได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวด้านไหนดี ไม่รู้เลย อาจเป็นด้านนี้ก็แล้วกันนะ ให้เรานำมาถูบนอันนี้นะคะ แต่เราจะได้สีชมพูอ่อน ขึ้นมาบ้างค่ะ แต่มันจะไม่เข้มนะ มันจะอ่อนสุดเลย สีนี้เนี่ย เวลาเรานำมาทาตา เราต้องทาหลายๆรอบนะคะ เมื่อฉะนั้น สีเนี้ยที่เรานำมาทาตา สีอยู่บนแปรงมันค่อนข้างจะสวยค่ะ มันจะเป็นสีชมพูโอรส แต่ในเมื่อที่มันทาตามาแล้ว มันจะดูอ่อนค่ะ ค่อนข้างสวยมากเลยค่ะ น้องสิงชอบทามาก ชอบแต่งตัวบ่อยๆนะคะ พอแล้วค่ะ แค่นี้น้องออมสินคิดว่ามันน่าจะพอแล้วนะคะ อีกด้านหนึ่งเราจะมานำทาแก้มอีกหน่อยค่ะ น้องออมสินว่าแก้มมันน่าจะยังไม่พอนะ นำคัตเติ้ลบัดมาทาตรงแก้มอีกหน่อยค่ะ อ่าพอแล้ว ตอนนี้เราทาแป้งแล้วก็ทาแก้มแล้วก็ทาตาเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมา เอ่มทำอะไรกันดีนะ มีอันนี้ไหมเอ่ย ชดา เราจะมาเขียนคิ้วนั่นเองค่ะ แต่ก่อนเราต้องเหลากันเลยนะคะ เพราะว่าซึ่งว่าที่ปัดที่เขียนคิ้วของน้องออมสิน ซึ่งว่ามันจะค่อนข้างทู่นะคะ นี่ค่ะ เขียนเบาๆนะคะ ซึ่งว่าคิ้วของน้องออมสินเนี่ยมันจะหนานะ เราก็เลยจะเขียนเบาๆ อย่ากดมือหนัก ของน้องออมสินไม่ไม่ต้องทาเยอะนะ เหมือนกับว่ามันต้องทาปื้ดเดียวเลยแหละค่ะ มันจะไม่ต้องทาเยอะมากค่ะ มันจะทาเบาๆ โอเคค่ะ ด้านนี้กันเลย ด้านนี้ดูอ่อนคลายมากเลยนะคะ เขียนคิ้วเสร็จแล้วกันนะคะ แล้วต่อไปเราจะมาทำอะไรดีนะ แค่นี้น้องออมสินว่าปัดแก้มให้หน้ามันอ่อนอีกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าน้ำหน้าน้องออมสินเนี่ยดูเข้มมาก แค่นี้เราก็รู้สึกว่าสวยกันแล้วค่ะ ต่อไปเราจะนำลิปมัน ลิปตัวนี้น้องออมสินว่าอันนี้ถ้าใครอยากซื้อสามารถซื้อได้นะคะ บางอันมันก็จะมีอยู่สองสีแบบนี้นะคะ อันนี้มันจะมีอยู่ประมาณอยู่ที่มีทุกเซเว่นทุกสาขาเลยนะคะ นี่ค่ะ น้องออมสินเอาเป็นสีแดงก็แล้วกันนะคะ ลิปมันค่ะ ทา เพราะว่าลิปแดงของน้องออมสินเนี่ย มันจะล้างออกยาก เราต้องทาลิปมันทับลงไปค่ะ นี่ค่ะ ทาเยอะๆเลยนะคะ แค่นี้ปากมันก็ดูค่อนข้างจะสวยแล้วนะคะ น้องออมสินจะมีลิปอันนี้สำหรับใครที่อยู่ขอนแก่นนะคะ สามารถซื้อได้ที่โลตัสเลยนะคะ โลตัสใหญ่นะคะ ไม่ใช่โลตัสเล็กค่ะ น้องออมสินจะหาอันที่มันบดบดมันไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่าน้องออมสินจะชอบทาอ่อนๆนะคะ น้องออมสินจะไม่ชอบทาเข้มค่ะ เพราะว่าปากของเราเนี่ยมันไม่ต้องการหนานะ เพราะว่าถ้าเวลาเราทาปากหนานี่ค่ะ เราจะใช้มือกดน้ำหนักหน่อยนะ นี่เลยค่ะ แถมแถมแถม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะสวยไหมคะ ปากมีสีออโรนิดหน่อยนะ ต่อไปเราจะมามัดผมกันเลยนะคะ แกะผมออกเลยค่ะ ผมน้องสินยุ่งมากเลยค่ะ ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะคะ ที่น้องสินทำหน้าแบบนี้ มันเจ็บไปหน่อยค่ะ ผมน้องสินมันบอกว่า ถ้ามันบอกว่าจะหวียากมันก็คือว่าหวียากจริงๆเลยแหละค่ะ มันเหมือนกับว่าใช้กาวทากระดาษเนี่ยมาติดผมน้องสินนะคะ มันหวีไม่ค่อยได้เลยค่ะ น้องสินไม่ค่อยหวีผมเท่าไหร่ค่ะ อุ้ยเจ็บมาก อุ้ยเจ็บ ดูเวลาค่ะ เดี๋ยวมันจะสายไปนะคะ น้องสินก็จะรวบรวบเลยค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลานะคะ อุ้ย เจ็บ ฉันเจ็บนะเธอ เธอจ๋าฉันเจ็บ เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ